พระเสาร์พักองศาย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาถึง 13 กุมภาพันธ์ปี 69 จะเป็นยังไงสำหรับคนลัคนาราศีธนู มังกรกุมและมีนก็มาเช็คดวงกันนะครับ ลัคนาราศีธนู พระเสาร์โคจรถอยหลังเข้าสู่เรือนสหัชชะ เสาร์กับราหูเป็นดาวคู่มิตรกัน ส่งผลทำให้จะมีเพื่อนอุปถัมภ์มี connection ที่ดี การทำการตลาดจะเป็นไปได้ง่าย การขนส่งจะเป็นไปได้แบบราบรื่นเลยทีเดียว เรื่องของการเงินก็จะดีด้วยเช่นกัน ในเรื่องของการขยายเครือข่าย ขยายองค์กร ขยายแฟรนไชส์และอื่นๆ ถือว่าเป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับคนลัคนาธนูในช่วงนี้ครับ ต่อไปลัคนาราศีมังกร พระเสาร์เดินถอยหลังจากเรือนสหัชชะเข้าสู่เรือนกดุมภะ กดุมภะแปลว่าเงิน เสาร์กับราหูเป็นดาวคู่มิตรที่อยู่ในเรือนการเงิน การเงินก็จะต้องดีแน่นอนครับ เป็นช่วงที่ใส่ใจมากในเรื่องของการเงินการลงทุน คุณจริงจังกับเรื่องพวกนี้มาก พยายามหาความรู้อย่างเต็มที่ หา connection ที่มีความเก่งความเซียนในเรื่องเหล่านี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีและเป็นจังหวะโลกเปิดเลย จะทำมาหากินอะไรก็จะทำมาค้าขายขึ้นอย่างแน่นอน ต่อไปลัคนาราศีกุม พระเสาร์โคจรเดินถอยหลังเข้าสู่เรือนตนุ ไปเจอกับราหูที่เป็นดาวคู่มิตรกัน พระเสาร์เจ้าเรือนวินาศกุมรักก็แปลว่า ambivert ครับ สามารถปรับตัวได้ตามสภาพแวดล้อมได้อย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะเป็น extrovert หรือ introvert คุณจะค่อนข้างมีความ balance ในตัวเอง สำหรับคนที่ยังเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบ หรือว่ามองโลกที่ค่อนข้างแคบ คุณจะเริ่มมองโลกกว้างขึ้น มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมากขึ้น เพราะพระเสาร์เนี่ยไปควบคุมนะครับ เคมีในสมองคนลัคนากุมเนี่ยให้เริ่มมีแรงบันดาลใจมากขึ้น มี inspiration มากขึ้น เพราะพระเสาร์ได้เกณฑ์ที่เรียกว่าเอกนระองค์เกณฑ์ ก็จะส่งผลทำให้คุณเนี่ยเริ่มคิดอยากจะประสบความสำเร็จ หรืออยากจะก้าวหน้ามากขึ้นด้วยนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของคนลัคนากุมครับ ต่อไปลัคนาราศีมีน ก็ถือว่าเป็นความท้าทายหนึ่งนะครับ นับตั้งแต่พระเสาร์เดินถอยหลังเข้าสู่เรือนวินาศ แม้ว่าเรื่องของความเครียดความเศร้าจะลดน้อยลง ไม่ค่อยจะย้ำคิดย้ำทำหรือว่ากังวลมากเท่าไหร่ แต่มันไปส่งผลกับเรือนลาภะแทน ลาภะที่แปลว่าความสำเร็จและความโชคดี รวมถึงลาภลอยต่างๆ พระเสาร์ไปตกเรือนวินาศแทนครับ ทำให้อาจจะไม่สามารถที่จะได้รับสิ่งเหล่านั้นได้สมดังใจสักเท่าไหร่ แต่ในแง่ของคนอุปถัมภ์แบบลับๆเนี่ยจะเกิดขึ้นครับ หรือคนเฒ่าคนแก่ที่อายุมากเนี่ยจะเป็นผลดีกับพื้นดวงชะตานี้อย่างมาก เสาร์กับราหูเป็นดาวคู่มิตรตกวินาศแปลว่าไม่เปิดเผยตัวตนหรือลับๆ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่ว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามา แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ขอให้รับรู้ไว้ว่าทุกอย่างย่อมมีเหตุผล มีคนคอยอยู่เบื้องหลังเสมอ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นจังหวะที่คุณอาจจะไม่ค่อยรู้ตัว แต่พอมาดูดวงแล้วก็จะได้รู้ว่าทุกอย่างมีเหตุผลเสมอ นะครับ ก็ขอให้คนลัคนาราศีมีน โชคดีมีความสุขครับ